สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาโยงทุเรียนเนาะ
คนโยงอยู่ทั้งแต่คนนั้นไม่โยง
พี่น้องเนาะสี่คนพี่น้องขึ้นตอนนี้เนาะ
สี่คนคนหนึ่งนั่งอยู่
ลูกสวยๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่พันสิพันสิกิ่งนั่นก็ได้
ในระดับ ให้มึงเข้าขึ้นไปเลยวัดเลย นั่นแหละ
นี่พี่น้อง
วันนั้นแหละ
สวยงามพี่น้องเอ้ยลูกทุเรียน
จับ
ลาเหมือนคนเฮ็ด มัน สวยงามพี่น้อง นี่เราพี่น้องเนาะมาโยงทุเรียนเนาะมาโยงลูกทุเรียน นี่พี่น้อง
ได้อยู่
กิ่งมันสิหักเลยพี่น้อง ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ฝากกดติดตามนะพี่น้อง
ก็
พี่น้องเนาะลูกกิ่งที่จะหักแล้วเปล่า โยงพังๆไว้ก่อน
คันมาเปิดประกันประมาณกลาง
นี่เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจของเราเนาะในการทำคลิป จับลงช่อง YouTube เนาะ เพชรไชยวงศ์พี่น้องหวงไชยวงศ์เนาะ พี่น้องเนาะ ทุเรียนพี่น้องมาเบิ่งทุเรียนยามค่ำๆเนาะ จบไปแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกทุเรียนลูกน้อยเนาะ ยังบ่ทันได้โตหรือว่ายังบ่ทันได้ใหญ่เนาะ นี่พี่น้อง ที่เขาแต่งไว้เนาะเขาจะเอาไว้ประมาณนี้เนาะ พี่น้อง ลูกเล็กๆเนาะ ที่โยงเมื่อกี้นี่ลูกใหญ่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันจะหักไปกิ่งเนาะ ก็เลยต้องเอาเชือกมาโยงไว้ก่อน นี่เนาะพี่น้องเนาะ ทุเรียนเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่พี่น้อง สุดยอดพี่น้องการทำทุเรียนไม่แพ้ชาติใดในโลก นี่เนาะพี่น้องเนาะ มันยังบ่โตพี่น้อง มีดอกอยู่ปลายกิ่งพี่น้องออกทิ้งเนาะ นี่เนาะพี่น้อง สามคนพี่น้องขึ้นเนาะ อยู่กลางคนนึงอยู่ล่างแล้วก็อยู่บนยอดพี่น้อง รวมกันเป็นสามคนเนาะ ยุงลายรู้สึกว่าฝนจะตกอีกแล้วพี่น้อง ตอนแรกนี่เนาะแต่ว่าตอนเย็นๆนี่ เอากิ่งที่มันลายก่อนก็ได้มันบ่มีเสือก
มันติดกันเชือกขาวอยู่นี่
คอมันอ่อนแล้ว
โอ้ นี่แล้ว
ยุงลายพี่น้องเอ้ย ใหญ่จังหน่อยบ่เข้าเลย อันนี้พี่น้อง โยงเลยเนาะ พี่น้องเห็นบ่ลูกทุเรียนเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเนาะ แลกเฮกมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ทุกต้นให้ดู
บ่สุดเพิ่นขึ้นไปเนาะ
ลงไปอีก
ขึ้นทุกต้นก็ไม่ไหวนะพี่ล่วง
ไม่เป็นไรให้ FC ดูว่าวิธีการทำทุเรียนยังไง อ้าวอียังกันนี่ โอ้โหมีผึ้งด้วยนะ
พึ่งพี่น้องพึ่งพึ่งพึ่ง ถ่ายก็นี่พี่น้อง
โอเค
สบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง
<laughs> จัดไปเลย